Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะทำ random ให้เพื่อนๆกันนะคะ ในหัวข้อ ใจเขายังมั่นคงต่อคุณไหมนะคะ และยังคงเป็นคุณหรือไม่ที่อยู่ในใจของเขา เราลองมาดูกัน มาเช็คกันดูนะคะ มาดูกันก่อนละกันนะว่า ใจเขายังมั่นคงต่อคุณหรือเปล่า Chariot นะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ก่อนด้วยนะ Hierophant ค่ะ 7ถ้วย 4ไม้เท้า มั่นคงเนี่ย ไพ่ของความมั่นคง Queen ถือดาบ Temperance นะคะ 3เหรียญ ว้าว 10ถ้วย 8ไม้เท้า ไพ่ไนท์ถือถ้วยใต้สำรับ 7เหรียญ มั่นคงแน่นอน คนคนนี้ยังไงเขาก็จะพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความรัก มีความจริงจัง มีความจริงใจให้ได้ในอนาคต ถึงแม้ว่าในสถานการณ์ตอนนี้ บางคู่บางคนคุณอาจจะยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณมันยังดูล่องลอย ดูยังไม่ค่อยมั่นคงมากพออะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะ จริงๆแล้วคนคนนี้ค่อนข้างที่จะคาดหวังในตัวคุณ คาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากๆ คาดหวังการเปลี่ยนแปลงที่จะทำยังไงถึงจะสามารถที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ จริงจัง มั่นคง ยืนยาว ยั่งยืนได้ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจากคำถามเขามั่นคงกับคุณอยู่ไหม ใจเขายังมั่นคงกับคุณมากๆ และเขาพยายามที่จะรดน้ำพรวนดินคุณดูเห็นไหม พยายามที่จะสานสัมพันธ์กับคุณ พยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ พยายามที่จะเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายให้กับคุณ พยายามที่จะไม่ทำผิดกับคุณน่ะ เหมือนเขาพยายามจะทำอะไรเวลาที่เหมือนเขาอาจจะอยากจะทำผิดหรืออยากที่จะพลั้งเผลอทำอะไร แต่เขาจะพยายามหักห้ามใจไม่ให้ทำนะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่กลัวทำผิดกับคุณ กลัวคุณไม่ให้โอกาส กลัวคุณไม่ให้อภัย กลัวคุณไม่เดินหน้าไปกับเขา กลัวคุณไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเขานะคะ คนคนนี้เส้นทางความรักของคุณและเขาดูสิ เขามองคุณเสมือนกับดอกบัวที่เขาอยากนำพา คุณคือคนที่มีค่า ดอกบัวก็เป็นตัวแทนของคนที่มีค่า เป็นตัวแทนของคุณค่า เป็นตัวแทนของสิ่งที่น่าเคารพบูชานะคะ ก็เหมือนกับเขาค่อนข้างที่จะ respect คุณให้เกียรติคุณ และเขาก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยระหว่างคุณและเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างนำพากันไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความมั่นคง หรือบางคนถ้าคุณเป็นคนรักกัน เป็นคู่ชีวิตกัน ให้คุณรู้ไว้เลยนะ ไม่ว่าคนคนนี้กับคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามแต่ แต่เขายังคงมีจิตใจมีความรู้สึกนะคะ ที่มั่นคงต่อคุณเสมอ คุณดูนะไพ่สี่ไม้เท้าเขายังจับมือกับคุณไว้แน่นเลยอะ แล้วเขายังมั่นคงกับคุณมาก10ถ้วยคือเขายังคงมองคุณเป็นครอบครัวนะคะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา นะเป็นพลังงานของไพ่เหรียญเป็นพลังงานของไพ่ ของความมั่นคงไพ่เหรียญก็คือความมั่นคงเช่นกันแต่เขาจะเป็นคนที่ค่อยๆรดน้ำพรวนดินไปเรื่อยๆรอการเติบโตรอการพัฒนาแบบใจเย็นนึกออกไหมคะคุณต้องใจเย็นๆนะคุณอย่าเพิ่งรีบร้อนเพราะถ้าคุณรีบร้อนบอกได้เลยว่า ความคิดคุณกับเขาจะสวนทางกันทันทีเพราะคนคนนี้เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า ใช้วิธีการคือไม่พูดเยอะไม่ชอบพูดอะไรมากแต่จะใช้การกระทำค่อยๆทำให้คุณเห็นทีละนิดทีละนิดว่า เขามั่นคงกับคุณขนาดไหน เขาจะพยายามค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองจะพยายามค่อยๆเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ค่อยๆกระเถิบสถานะหรือแม้แต่ค่อยๆทำให้คุณมองเห็น ว่าสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยคือเขาทำทุกอย่างเพื่อคุณ นะคะเพราะฉะนั้นใจเขายังคงรักและมั่นคงต่อคุณแน่นอน นะคะทีนี้เรามาดูกันต่อว่า แล้วคุณยังเป็นคนนั้นหรือไม่ที่อยู่ในใจเขา คุณยังเป็นคนนั้นหรือไม่ที่อยู่ในใจเขา ไพ่5เหรียญนะคะ Strength ค่ะ ไพ่เดท ไนท์ถือดาบ8ถ้วย ก็มีความรู้สึกว่าไพ่1ถ้วยนะคะ คนที่คุณมาถามถึง2เหรียญนะคะบางคน คุณถามถึงเนี่ย6ถ้วยคนเก่าหรือไม่6ดาบ ยังหวงแหนคุณอยู่เลยเห็นไหม คุณเปรียบเสมือนกับสมบัติอันล้ำค่า คุณเปรียบเสมือนกับสิ่งที่มีค่าเด็กถือดาบนะคะนี้ ถามว่าคุณยังเป็นคนคนนั้นที่อยู่ในใจเขาหรือไม่ใช่ค่ะคุณยังเป็นคนคนนั้นที่อยู่ในใจของเขาถึงแม้ว่าสถานการณ์คุณตอนนี้เขากับคุณบางคู่บางคน เลิกกัน นะคะหรือว่าห่างกันหรือว่ามีการ move on กันไปแต่คุณยังคงเป็นคนคนนั้นที่เขาตัดสินใจเลือก คุณยังเป็นคนคนนั้นที่เขาอยากที่จะพยายามไปต่อกับคุณเดินหน้ากับคุณลงเรือลำเดียวกับคุณ และเขาจะไม่ยอมเลิกกับคุณต่อให้เส้นทางความรักคุณมันอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคมากมายก่ายกองก็ตามแต่ นะคะ เห็นไหมว่า5เหรียญเนี่ย ต่อให้ระหว่างทางคุณจะเจอเห็นไหมสุนัขเห่าก็เหมือนกับอุปสรรคอะค่ะ สุนัขก็เหมือนอุปสรรคหรือเรื่องราวที่เลวร้ายแต่เขายังคงโอบกอดคุณไว้ ยังพาคุณด้วยไปในทุกๆที่ทุกๆแห่งหน นะคะ เหมือนคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขายังไงเขาก็ยังคงมีใจที่มั่นคงต่อคุณ และเขาก็ยังคงมีคุณเป็นคนเดียวในใจที่ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคมากมายแค่ไหน แต่ใจเขายังผูกพันยังเชื่อมโยง ยังไม่สามารถที่จะทิ้งคุณได้ และคนคนนี้คาดหวังในความสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะอยู่กับคุณดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่า เห็นไหมคะ ตั้งแต่ก็เหมือนกับความรักของคุณน่ะ ปลูกต้นรักกันตั้งแต่เล็กน้อย หรือว่ายังเป็นเหมือนกันเพาะเมล็ด เพาะต้นกล้าก็เปรียบเสมือนความรัก ที่ค่อยๆเติบโตกันไป และยังคงอยากที่จะมีความรักกับคุณ อยากอยู่กับคุณไปเรื่อยๆ จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร อยากอยู่เคียงข้างกันดูแลกัน ไปจนตราบลมหายใจสุดท้าย หรืออยู่กันจนบั้นปลายชีวิตจนแก่จนเฒ่าเคียงข้างกันมีความสุขร่วมกัน เดินหน้าไปต่อด้วยกัน เพราะฉะนั้น แน่นอนเขายังคงมีคุณอยู่ในใจ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากคุณ คุณคือสมบัติอันล้ำค่า คุณคือสิ่งที่มีค่าในชีวิตเขาที่เขาหวงแหน คนคนนี้หวงนะคะ หวงความสัมพันธ์นี้นะ หวงคุณนะ แล้วก็พยายามที่จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะให้คุณกับเขานะคะ มีความสุขด้วยกัน ในอนาคตหรือในบั้นปลายชีวิต อยากมีเงินเยอะๆ อยากมีความมั่นคงในชีวิต เหมือนเขาวางแผนชีวิตไว้หมดแล้วอะ ว่าสเต็ปต่อไปในชีวิตเขาคือจะต้องเป็นแบบไหน คุณระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป เหมือนคนคนนี้รู้แล้วแหละ นะคะ ถึงแม้ว่าในบางคู่บางคน เงียบกันไปบ้าง หันหลังให้กันบ้างนะคะ ไม่พอใจกันบ้าง ไม่ถูกใจกันบ้างนะคะ เปลี่ยนแปลงบ้าง แต่คุณดูนะ 8 ถ้วย ล้มไปแค่ถ้วยเดียวเอง นะคะ อีก7ถ้วยยังวางอยู่ นั่นหมายความว่าความรักความรู้สึกดีๆ ความผูกพันที่เขามีให้คุณ ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหากันบ้าง อุปสรรคระหว่างทาง แต่คนคนนี้ยังคงมั่นคงต่อคุณ และยังคง มีคุณเป็นคนคนนั้นในจิตในใจในความรู้สึกจิตใต้สำนึกของเขาเสมอและตลอดเวลา ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่แน่นอน ให้รู้ไว้เลยนะว่าเส้นทางความรักคุณมันจะมีโอกาสที่มันจะผิดใจ เลิกกันได้ หรืออาจจะหันหลังให้กันได้ หรืออาจจะทิ้งกันไปหายกันไปเงียบกันไป หรือเจออุปสรรคที่ทำให้คุณทั้งคู่ต้องกลายเป็นอดีตของกันและกัน แต่คุณจะได้กลับมามีความรักที่มีความสุขร่วมกัน คุณจะได้กลับมาเดินหน้าร่วมกัน แต่อันนี้คือบริบทคู่ของคุณ คุณจะต้องสู้อะ ต้องสู้กันยิบตา ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร สเตรนจ์คือความอดทน แต่คุณยังคงประคับประคอง เห็นไหมคะว่าขี่หลังสิงโตเนี่ย คุณเอาเขาอยู่นะ เขาซีโรราบให้คุณนะ กับคนอื่นคนคนนี้ไม่ยอมใครนะคะ แต่เขายอมคุณ เขายอมมาเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้า ยอมเพื่อที่จะรักษาความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ในชีวิตเขา นะคะ ถ้าตอนนี้ คุณเข้ามาถามถึงคนรักในอดีตของคุณ หรือใครบางคนที่อาจจะลดสถานะ แต่ให้คุณรู้ไว้เลยว่าในอนาคตข้างหน้าคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่ มีโอกาสที่ได้ลงเรือลำเดียวกันใหม่ มีโอกาสที่จะเดินร่วมทางกันใหม่ นะคะ นี่คือพลังงาน เพราะฉะนั้นเขายังรักและมั่นคงต่อคุณ และเขายังคงมีคุณอยู่ในใจเป็นหนึ่งเดียวเสมอ พลังงานก็คือแบบนี้ นะคะ เปิดไพ่ Oracle ดูนิดนึงนะ กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ให้กอบด้วยนะ ใครยังไม่ได้กดกดให้ด้วยนะคะ Love yourself first นะคะ This could be the one. Make the effort นะคะ Calling in your soulmate คุณทั้งคู่อ่ะต่างคนต่างพยายามที่จะร้องขอ พยายามที่จะวิงวอนอ้อนวอน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลอะไรก็ตามแต่ ยังคงรอคอยซึ่งกันและกันยังคงมีความคาดหวัง อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ มันเป็นจริงได้อยากให้เป็นคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณต่างคนต่างมองว่าเป็นคนที่ใช่ของกันและกันทั้งคู่ แต่ในสถานการณ์ตอนนี้เหมือนกับสถานการณ์สอนให้คุณทั้งคู่ ต้องรักตัวเองกันก่อนนะ Love yourself first รักตัวเองมาเป็นอันดับแรก นะคะ แล้วในส่วนของความรักระหว่างคุณกับเขาแน่นอนว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายเปลี่ยนแปลงขึ้น ไปสู่ทิศทางที่ดีมากขึ้นอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัว นะคะ ไพ่ ask for help from other นะคะ แล้วก็ไพ่ ask your angel นะคะ แล้วก็ take action นะคะ ไพ่ yes อ่ะ คือคนคนนี้ เขาจะมีการ take action กับคุณแน่นอน เขาจะมีการที่จะมาทำอะไรให้คุณ รู้สึกดีขึ้นมาแน่นอน fulfill แน่นอน เขาจะเข้ามาเติมเต็มคุณ เขาจะเข้ามาแก้ไข เขาจะเข้ามาเดินหน้ากับคุณ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนา เพราะคุณยังคงเป็นคนที่ใช่ของเขาและคุณยังเป็นหนึ่งเดียวในใจเขา ใจเขายังคงมั่นต่อคุณเสมออะนะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานเนี่ยก็รู้สึกว่าคุณทั้งคู่ต่างคนต่างมองเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน และมันมีโอกาสน้อยมาก ที่คุณทั้งคู่จะ เปลี่ยนใจไปจากกันต่อให้คุณทั้งคู่เจอปัญหาอุปสรรคอะไรกันมากมายก็ตาม แต่ ต่างคนต่างก็ยังคงเดินหน้าที่จะไปต่อด้วยกัน นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เปิดข้อความนิดนึงแล้วกันเนาะ คนที่คุณถามถึง ใบแรก ฉันมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถไปต่อกับคุณได้ บางคนเลิกกันแล้ว บางคนอาจจะยุติความสัมพันธ์หรือลดสถานะ คุณคือเหตุผลเดียวที่ฉันจะยอมสู้และอดทน เห็นไหมคะ เชื่อหรือยัง เชื่อหรือยังว่าเขาจะอดทนทำทุกอย่างนะคะ เพื่อคุณนะ คุณคือภรรยาในอนาคตของฉัน ก็ไปสลับสรรพนามกันได้นะ ภรรยาหรือสามีก็ได้อะ คุณเข้าใจฉันผิดหล่นมานะคะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมเห็นไหม ฉันจริงจังและจริงใจกับคุณ ฉันอยากดูแลคุณ ไม่เห็นหน้าได้ยินเสียงก็ยังดีนะคะ ขอเวลาคิดและตัดสินใจ นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ ข้อความที่เขาอยากให้คุณรู้นะคะ ก็เปิดขยายความคิดของเขาให้เนาะ เพื่อให้คุณมั่นใจมากขึ้น เขาก็มีเหตุผลของเขา คุณก็มีเหตุผลของคุณ แต่ยังไงคุณก็คือเหตุผลเดียวที่เขาจะยอมสู้และอดทนเพื่อคุณ แล้วบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะเข้าใจเขาผิดไปก็ได้ นะคะ เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ เขายังคงจริงจังจริงใจกับคุณเสมอ นะคะ นี่ก็คือพลังงานของเขาที่เขาอยากให้คุณรับรู้นะ ไม่ได้เห็นหน้าได้ยินเสียงก็ยังดี บางคนคือต่างคนต่างอยู่แล้ว หรือบางคนเป็นอดีตกันแล้วก็มี แต่เขาก็ยังอยากได้ยินเสียงคุณนะ อยากโทรหาคุณ อยากส่งข้อความหาคุณอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็อาจจะมีบ้างที่แบบ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังคิด แล้วก็กำลังใช้เวลาอยู่กับการตัดสินใจก็ได้นะคะ เพื่อที่จะหาทางออกในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นพยายามคิดบวกมองบวก อย่าไปคิด อย่าไปซีเรียส อย่าไปควบคุม อย่าไป control อะไรมาก ปล่อยทุกอย่าง flow ไปตามวาระเวลาธรรมชาติ แล้วก็หันกลับมาดูแลจิตใจ ดูแลร่างกาย สุขภาพจิต สุขภาพใจของตัวเอง ทำตัวเองให้มีความสุขให้มากที่สุด นะคะ เพื่อที่จะให้คุณมีความมีออร่า มีความเปล่งประกาย นะคะ มีความสวยสดงดงามดูดี ทั้งภายในและภายนอก คิดบวกมองบวก แล้วมันจะส่งพลังงานดีๆ ไปดึงดูดให้เขาคนนี้ได้มองเห็น นะคะ ในออร่า ในความดีของคุณ ใน mindset ของคุณที่เป็นพลังงานด้านบวก แล้วมันอาจจะยิ่งทำให้ดึงดูด สิ่งดีๆ หรือคนดีๆ หรือความรักครั้งนี้ อยู่ในชีวิตคุณแบบดีที่สุดก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ฝากกดติดตาม ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากจะสนใจดูดวงส่วนตัวกับก๊อฟสามารถจองคิวเข้าไปได้นะคะ คิวปกติเดือนพฤษภาคมเปิดรับแล้ว นะคะ แล้วก็คิวด่วน คิวโปรรายเดือนยังคงมีอยู่จองเข้าไปได้ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆ สวัสดีค่ะ